ครับ สวัสดีครับ วันนี้อ๊อด ไทบ้านมาเสนอการ นั่งรถเมล์ครับสาย 15 จากย่านสีลมนะครับ มีสาย 76 77 สายต่างๆ ตามที่เห็นนี้ครับ 5041 514 547 167 เดินทางช่วงสั้นๆ เด้อพี่น้อง พูดไทยผสมอีสานเหมือนเดิมนะครับ ผ่านสีลมซอยต่างๆนะครับ ถ้าจะนั่งรถเมล์ไปวัดสุทธินะครับ ถ้าท่านที่อยู่แถบนี้อาจจะรู้แล้ว แต่ถ้าท่านที่อยู่ เขตอื่นหรือที่อื่น ผ่านแยกพิพัฒน์ ผ่าน สีลม อาจจะสะดุดหน่อยเด้อบางช่วงครับผม เป็นการเดิน ทางแบบด้วยรถเมล์นะครับ แบบคลิป อ๊อด ไทบ้านเว้าอีสานผสมไทยนะครับ ก็ผ่าน สีลมถนนสีลมช่วงนี้มาถนน สีลมอยู่นะครับ ขาไปท่าพระนะครับ สาย 15 ขาไปท่าพระ ถ้าขาไปอีก รถเมล์สาย 1เนี่ย จะไปเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ แต่ผมจะไปลงเที่ยวก็ผ่านแยก ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ไปช่องนนทรีนะครับ ถ้ารถไฟฟ้า BTS ตัวนะถ้าเลี้ยวซ้ายไป ตรงไปครับ ถ้าจะตรงไป สาย 77 นี่ก็ไปหมอชิดไปพระราม 3นะครับขานี้จะไปพระราม 3นะครับ เซ็นทรัลพระราม 3 ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็ไปหมอชิดนะครับอนุสาวรีย์ชัย ต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งถนนสีลมนะครับ การบรรยายผมอาจจะ ไม่ละเอียดพอนะ ก็กราบขออภัยด้วย เพราะว่า เป็นการท่องเที่ยวแบบบ้านๆครับ ผมนึกบอกว่าเที่ยวแบบบ้านๆผสมอีสานนะครับ ถ้ารถเมล์สาย 15 เนี่ย ตามหลักมันจะไป แถวผ่านสวนลุมไปถ้าขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเดินผ่าน แถวสยาม นู่นแหละครับ ต้องศึกษานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะนั่งไปนะครับ ผ่านวัดแขกครับ วัด ที่เขามาไหว้กัน วัดวิษณุหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมวัดแขกแถวยะ สีลมนะครับ เป็น เชื้อสายไทยอินเดียฮินดูเขามาไหว้กัน ผมถ้าพูดผิดก็ขอกราบขออภัยนะครับ ตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์แถว เขาแห่ตอนที่มีแห่อะไรเขามาจะมา สังเกตคนที่เขาเจิมหน้าผากก็จะนี่แหละครับ ถนนเส้นนี้ก็ เป็นถนนผ่านโรงพยาบาลเลิศศิลป์ด้วยนะครับตอนนี้แยกอะไรนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาอ่านไม่ทันนะครับผมมาบันทึกเสียงใหม่ผมจะอ่านตามภาพนะครับ ก็เลยบรรยายบางทีก็ตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับ รถเมล์ก็มีสาย15 76 77 115 76ก็จะไปแถวฝั่งธนนะครับ ไปย่านพระราม2เมื่อก่อนผมไปถึงเคหะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปถึงไหนนะสาย76ยังไม่ได้นั่งนานแล้วครับ ก็ผ่านทางด่วน ทางบนเป็นทางด่วนนะครับไป ถ้าไปลงตรงนี้ก็ไปลงถนนจันทร์ ไปลงนู่นแหละครับ ไปสะพานพระรามสะพานแขวนนู่นแหละครับ ก็มาถึงตัวนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ย่านสีลม ถนนสีลมครับสุดตรงนี้นะครับสุด พอตรงโค้งมุมนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็น ตัวนี้ก็มีโรงแรมสูงตึกสูงเยอะนะครับไม่ได้ นี่ครับผ่านป้อม ตัวนี้แยกบางรักนะครับผ่านแยกนี้ก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับนี่ ตัวนี้เข้าถนนเจริญกรุงแล้วครับ ขออภัยพี่น้อง จาม ก็ตรงนี้ก็มี โรบินสันบางรักนะครับแถบนี้ บางทีก็เงียบนะครับผมจะให้ภาพ บรรยายท่านดูก็ นั่งรถเมล์ชมวิวกรุงเทพนะครับผมสูตร อ๊อด ไทบ้านนะครับ ไปธุระด้วยครับไปได้ทุกรถครับถ้าเรามีเงินนะครับ แล้วก็ป้องกันโควิดด้วยนะครับใส่หน้ากากอนามัย ล้างเจลแอลกอฮอล์ถ้าเราจับราวบันไดหรือราวประตูรถต่างๆต้องรีบ อย่าเพิ่งไปจับของใส่ปากนะครับ ตรงนี้ก็มีรถเมล์สาย1สาย1สาย35นะครับแถบนี้504 ถ้าจะไปถนนตกต่อนะครับ ก็ผ่านโรบินสันบางรักฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้แหละ ก็ไปถึง ตรงนี้จะเหมือนสามแยกก็ไม่เชิงสี่แยกก็ไม่ใช่ เพราะว่า ด้านหนึ่งมันจะเป็นท่าเรือครับ ท่าเรือสาทร เรือด่วนเจ้าพระยาข้างบนก็เป็น BTS ตากสินครับสะพานตากสิน ผ่านนะครับ ก็ไปผ่านนี่ก็ มีผ่านวัดยานนะครับ ลงตัวนี้ก็ เข้าไปวัดยานลงข้ามทางม้าลายครับข้ามเข้าไปวัดยานฝั่งขวามือนะครับ ผ่านศาล เพ่งศาลแพ่ง ผมอ่านผิดเข้าไปนะแล้วก็ตัวนี้เทควิเลีย เทคโนโลยี แล้วก็ผ่านซอยเจริญกรุง57ถ้าเราบอกอย่างนี้ท่านอาจไม่รู้ ซอยวัดดอนนะครับที่เมื่อก่อนสมัย ผีดุดุ วัดดังๆวัดดอนยานนาวาสมัยก่อนนะครับใน57เจริญกรุง57เดี๋ยวนี้ไม่น่ากลัวแล้วครับมีทางด่วนตัดผ่านครับ ผ่านดับเพลิงยานนาวานะครับ ก็ผ่านตัวนี้ศาลนี่ครับ ศาลเพ่ง กรุงเทพใต้นะครับ ถึงป้ายแล้วครับ วัดสุทธิวรารามครับนี่ครับมี1 1 5 1 7ถึง3 5 7 5 5 0 4ก็เดินไปครับ เดินเลาะชมวิว ฝั่งนู้นก็เป็นโรงเรียนวัดนะครับ ด้านนี้ก็เป็นวัด สุทธิวราราม เป็นวัดเก่าแก่ย่าน เขตตัวนี้เป็นเขต แขวงทุ่งวัดดอนอยู่นะครับแขวงทุ่งวัดดอน ขออภัยนะครับวันนี้ ตอนเช้ายังไม่ได้ดื่มน้ำมา บันทึกเสียงครับ ตัดต่อเสร็จ คลิปผมอาจจะกระโตกกระติกเนี่ยเด้อครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็มองไปดูก็เป็นโรงเรียนสตรี โรงเรียนไม่ใช่สตรีหรอกครับโรงเรียนวัดสุทธิครับพูดผิดครับ ทั้งหญิงทั้งชายแหละครับ ตรงนี้ถ้าเดินมาสุดตรงนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนเป็นสะพานปลานะครับ สมัยตอน30 ปีที่แล้วผมมา จะมีตรงนั้นที่มองข้ามไปที่ป้ายแดงๆเขาห้ามเข้านะครับ มันจะเป็นที่เอาอาหารทะเลอาหารสดทุกอย่างมานะครับ มาตรงนี้จะรู้เลยว่าได้กินคลาวปลาครับ เป็นพวกสัตว์น้ำต่างๆครับ อยู่ที่เจริญกรุง 67 นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อน